อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาเจอกับครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของวันนี้เป็นคลาสที่สองของสัปดาห์นี้เนาะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็คือ ครูจะสุ่มแนวคิดของนักเรียน แล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เพื่อนของเราทำแบบนี้ มีใครทำเหมือนเพื่อนของเราบ้าง โอเคไหมคะ เอ๊ก่อนที่ครูจะสุ่มมาให้ดูเนี่ย เมื่อวาน เมื่อวานวิชาคณิตศาสตร์ของเมื่อวาน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย อ่า เป็นเรื่องการบวกเนาะ อ่า เป็นเรื่องการบวก แล้วครูให้นักเรียนทำอะไรคะ อ่า ครูให้นักเรียนทำสมุดการบวกนั่นเอง โดยที่การบวกมีกี่แบบแล้วนะ มีสองแบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยให้ทำสมุดการบวก สมุดการบวก กี่เล่มคะ สองเล่มเนาะ ก็คือหนึ่งเป็นสมุดการบวกแบบการรวม แล้วก็สองสมุดการบวกแบบการเอามาเพิ่มใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูของเพื่อนเนี่ย มาอ่านดูอาพร้อมๆกันก่อน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ซัดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของเพื่อนของเราคนแรกกันเลย
لي صدري ويسر.
อ่า คนแรกเป็นของใครเอ่ย คนแรกเป็นของนูรตัสนีม อ่า มาดูของนูรตัสนีมว่านูรตัสนีมทำแบบไหนนะ อันแรกเลยจะเป็นการบวก เรา เรามาดูการบวกแบบการเอามารวมก่อนนะคะ ของนูรตัสนีม จาก อ่า นูรตัสนีม หน้าที่หนึ่งของนูรตัสนีมเนี่ย ตัสนีมทำตัวเลขอะไรคะ ห้า บวกกับ ห้า นั่นเองใช่ไหมคะ อ่า นูรตัสนีมทำห้าบวกห้า เดี๋ยวมาดูซิว่าเอ๊ะจะเป็นรูปอะไรนะ อ่า มาแล้วหน้าที่สองแล้วก็หน้าที่สาม หน้าที่สองนะ ตัสนีมทำรูปอะไรคะ รูปส้มกี่ลูกเอ่ย รูปส้มกี่ผลเอ่ย ห้าผลใช่ไหมคะ อ่า แล้วหน้าที่สองล่ะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่กี่ผลคะ ห้าผลเช่นเดียวกัน ทีนี้นุรัสนีมก็เอามา เอามารวมกันก็คือเอาส้มกับสตรอเบอรี่มารวมกันแล้วทำให้มีผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ห้ากับห้าก็คือห้าบวกห้าก็จะเท่ากับสิบนั่นเอง แล้วแล้วก็ตัสนีมก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าห้าบวกห้าเท่ากับสิบใช่ไหมคะลูก มาชาอัลลอฮ์เก่งมากๆเลยไหนมีใครทำเหมือนนุรตัสนีบ้างคะ มีหลายคนเลยเนาะมาชาอัลลอฮ์เก่งจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูของอ่าคนที่สองเป็นของกอยรอนะคะ ของกอยรอกอยรอทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ของกอยรอสมุดภาพการบวกแบบการเอามารวมกอยรอทำสองบวกสี่เป็นสมุดภาพสองบวกสี่ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ากอยรอทำรูปอะไรกันบ้างอ่ามาแล้วหน้าที่สองก็คือจะเป็นรูปอะไรคะอ่ารูปเสื้อเสื้อสีอะไรเอ่ยเสื้อสีเหลืองกี่ตัวคะสองตัวใช่ไหมคะลูกแล้วก็ทีนี้หน้าที่สามไวเราก็วาดอะไรคะเสื้อเช่นเดียวกันเสื้อกี่เสื้อสีอะไรเอ่ยสีแดงกี่ตัวคะสี่ตัวใช่ไหมคะทีนี้ไวเราก็เอายังไงคะเอาเสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีแดงเนี่ยมารวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่คะจะทำให้มีเสื้อทั้งหมดเท่าไหร่คะหกตัวนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้ไวเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เราดูว่าสองบวกสี่เท่ากับหกนั่นเองใช่ไหมคะมาชาอัลลอฮ์จริงๆเลยมีใครทำเหมือนไวเราะบ้างคะไหนยกมือให้ครูดูหน่อยสิหลายคนเลยนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการรู้เอ่อการบวกแบบการเอามาเพิ่มเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูของเพื่อนกันเลยนะการบวกแบบการเอามาเพิ่มของคนแรกเป็นของอับดุลฮาดีอับดุลฮาดีทำสมุดภาพการบวกเป็นสามบวกสามนะคะเป็นอย่างไรน่าจะเป็นรูปอะไรน่าสามบวกสามอ่ามาแล้วอับดุลฮาดีทำรูปอะไรคะลูกอ่ารูปดอกไม้ทานตะวันสีอะไรคะสีเหลืองนั่นเองกี่ดอกเอ่ยสามดอกนั่นเองใช่ไหมคะแล้วต่อไปล่ะอับดุลฮาดีวาดรูปดอกไม้ทานตะวันเช่นเดียวกันแต่เป็นสีอะไรนะ สีส้มใช่ไหมคะลูก อับดุลฮาดีบอกว่าเดิมเนี่ยจะมีดอกไม้ทานตะวันสีเหลืองสามดอก ทีนี้ก็จะมีดอกไม้ทานตะวันสีส้มเนี่ยงอกมาเพิ่ม อ่า งอกมาเพิ่มอีกสามดอก ทำให้มีดอกทานตะวันทั้งหมดนี้เลย กี่ดอกคะลูก หกดอกนั่นเอง โดยที่ฮาดี้บอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าสามบวกสามเท่ากับหก อาจจะเห็นไม่ชัดที่ฮาดี้เขียนนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะ ก็คือสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะหกนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์เก่งจังเลยอ่าไหนใครทำเหมือนฮัดดี้บ้างคะ มีหลายคนเลย มาชาอัลลอฮ์จริงๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูของคนที่สอง การบวกแบบการเอามาเพิ่มของคนที่สองเป็นของใครเอ่ย เป็นของนัสรอนะคะ ของนัสรอนัสรอทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านัสรอทำสมุดภาพการบวกของหกบวกสองใช่ไหมคะลูก เอ๊ะหกบวกสอง หกบวกสองจะเป็นรูปอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน อ่ามาแล้วก็คือจะเป็นรูปส้ม หน้าที่สองจะเป็นรูปส้มสีอ่อนๆ กี่กี่ผลคะ หกผล อ่า แล้วก็หน้าที่สามก็จะเป็นรูปส้ม สีเข้มๆใช่ไหมคะลูก กี่ผลคะ สองผล นัสรอบอกว่าเดิมเนี่ยจะมีส้มอยู่หกผล แล้วทีนี้ก็จะมีส้มสีเข้มๆมาเพิ่ม ส้มสีเข้มๆมาเพิ่ม สองผล ทีนี้ก็จะทำให้มีส้มทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย แปดผลนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า หกบวกสองเท่ากับแปดใช่ไหมคะ ใครทำเหมือนนัสรอมีไหม มี มาชาอัลลอฮ์จริงๆเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราได้ดูของเพื่อนครบไปหมดแล้วใช่ไหมคะ อ่า เราได้ดูของเพื่อนครบไปหมดแล้ว ทีนี้เราลองมาสรุปพร้อมๆกันเลย อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกัน เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องการบวกใช่ไหมคะ การบวกสรุปคือการบวกมีกี่แบบ มีกี่แบบ สองแบบใช่ไหมคะลูก การบวกมีสองแบบก็คือ หนึ่ง การบวกแบบที่หนึ่งเลยก็คือ การบวกแบบที่หนึ่งก็คือการบวกคือการเอามา รวมกัน ลูกศรการรวมเป็นยังไงแล้ว ไหนทำมือให้ครูดูหน่อย หันหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เลยลูกศรการรวมใช่ไหมคะลูก แล้วแบบที่สองการบวกคืออะไรคะ แบบที่สองการบวกก็คือ คืออะไรเอ่ยแบบที่สองการบวกคือ การเอามาเพิ่มใช่ไหมคะลูก การบวกการเอามาเพิ่มมีลูกศรมีลูกศรกี่อันคะ สองอันเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ กี่อันคะ หนึ่งอันนี่ ใช่ไหมคะ จะมีลูกศรหนึ่งอันอยู่แบบนี้ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เครื่องหมายการบวก เครื่องหมายการบวกเป็นยังไงคะ ไหนลองทำมือให้ครูดูหน่อยสิ เครื่องหมายการบวกเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะลูก อ่า ใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับล่ะคะ เป็นยังไง จะมีสองเส้นเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยมาดูรูป จะมีสองเส้นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะลูก เข้าใจเรื่องการบวกหรือยังคะ อ่า เข้าใจกันแล้วเนาะใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ อีกนิดเดียวแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์